สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมเซลน้อยอีซูซุคิงยนต์นะครับ วันนี้เซลน้อยจะพาไปดูรถบรรทุก หก ล้อ Mixer นะครับ รุ่น FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ พร้อมกับตัวถังแบบโม่ปูนนะครับ อันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ พร้อมที่จะส่งมอบลูกค้านะครับ แล้วก็มีรายละเอียดสาระสำคัญยังไง เดี๋ยวเซลน้อยพาทุกท่านไปดูกันเลยครับ ไปครับท่านผู้ชมเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ วันนี้เซลน้อยจะพาทุกท่านไปชมรถบรรทุก FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ เป็นรถ Mixer โม่ปูนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเซลน้อยขออนุญาตแบ่งเป็นสอง part แล้วกันนะครับ part แรกเราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัวรถนะครับ ส่วน part ที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกเกี่ยวกับตัวถังโม่ปูนกันนะครับ เพื่อที่เป็นการไม่เสียเวลานะครับไปเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ก็อันนี้ขออนุญาตให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถก่อนนะครับ รถบรรทุกตัวนี้เป็นรถ หก ล้อขนาดกลางนะครับ รุ่น FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ เป็นรถบรรทุก Isuzu King of Truck รุ่นใหม่ล่าสุดของเราแล้วนะครับ ออกแบบได้สวยงามนะครับผมมาพร้อมกับให้แรงม้าและแรงบิดสูงในรอบเครื่องยนต์ที่ต่ำนะครับ มาพร้อมกับระบบเบรกนะครับผมเป็นเบรกแบบ Air Over Hydraulic นะครับ หรือว่าเบรกทิฟฟี่นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของเกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นขนาด หก เกียร์เดินหน้านะครับผม ให้กำลังสูงนะครับผม แล้วก็อุปกรณ์ตัวรถต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกแล้วนะครับ ส่วนของล้อและยางนะครับ ตัวนี้เป็นยาง แปดจุดสองห้า นะครับ เป็นยางผ้าใบแบบมียางในนะครับ กระทะล้อขอบ สิบหก นะครับ โอเค แล้วก็ เราไปดูจุดเด่นที่ว่ารถ Mixer มันแตกต่างจากรถบรรทุกรุ่นอื่นๆนะครับ ก็คือในเรื่องของตัว Flywheel พี ที โอ นะครับ หรือว่าตัวเกียร์ฝากนั่นเองนะครับ อันนี้เกียร์ฝากเป็นเกียร์ฝากแบบ Flywheel พี ที โอ นะครับ อ่า เห็นไหมครับท่านผู้ชม ก็คือข้อแตกต่างของเกียร์ Flywheel พี โอ นะครับ มันจะถูก ติดตั้งมาจากด้านท้ายของเครื่องยนต์เลยนะครับ ก็คือตัวนี้ใช้กำลังปั่นจากเครื่องยนต์โดยตรงนะครับ มันจะแตกต่างจากรถบรรทุกรุ่นอื่นๆ ไม่ใช่อย่างเช่นรถดำรถอะไรนะครับ เขาจะใช้เกียร์ฝากที่ติดอยู่ข้างเกียร์นะครับ อันนั้นดึงกำลังมาจากเกียร์ แต่ตัวนี้ดึงกำลังมาจากเครื่องยนต์เลยนะครับทำไมถึงต้องเป็น Flywheel พี โอ นะครับ เพราะว่ากรณีที่เราใช้งานนะครับ ตัวโม่ปูนนะครับ เวลาเราใช้งานมันก็จะถูกหมุนไปตลอดเวลาดังนั้นนะครับ เราต้องใช้กำลังที่ ออกมาจากเครื่องยนต์โดยตรงนะครับ มันถึงจะทำให้โม่ปูนหมุนตลอดเวลา อันนี้ก็คือข้อแตกต่างสำหรับตัวรถบรรทุก Mixer นะครับ โอเค แล้วก็ถังน้ำมันตัวนี้ก็ให้ถังน้ำมันมาความจุขนาดหนึ่งร้อยลิตรนะครับ แล้วก็จุดแตกต่างที่สำคัญเลยนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับของ เกี่ยวกับช่วงล่างของรถนะครับ โอเค ก็คือตัวนี้นะครับ ใช้เป็นเพลาขนาดใหญ่แล้วนะครับ แต่จุดสำคัญของตัวเฟืองท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นเฟืองท้าย F เฟืองท้ายขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งมีอัตราทดเฟืองท้ายสูงกว่ารถบรรทุกอ่า อื่นๆนะครับ ที่ว่าเป็นตระกูลเดียวกันกับรถรุ่นหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับ ตัวนี้ใช้เป็นขนาดอัตราทดเฟืองท้ายอยู่ที่เจ็ดสี่สามนะครับ ก็คือให้กำลัง และให้กำลัง ฉุดลากที่มากขึ้นนะครับ เพราะว่าอัตราทดเฟืองท้ายเป็นอัตราทดที่ ช้าพิเศษนะครับ เพราะว่า กรณีที่ว่าเราใช้รถบรรทุกโม่ปูนนะครับ เข้าวิ่งเข้าไปทำงานไปหน้าไซต์งานเนาะ ดังนั้นมันต้องใช้อัตราทดที่เป็นเฟืองท้ายที่เป็นรอบช้าพิเศษนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะสมกับการใช้งานของตัวรถนะครับ โอเค ก็ เกี่ยวกับตัวรถก็ภาพรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับเนาะ ด้านในก็เดี๋ยวเปิดให้ดูสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าด้านในก็จะไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะนะครับ อ่า ก็จะเป็นเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้าแล้ว เกียร์เป็นหกเกียร์เดินหน้านะครับ แล้วก็ตัวระบบความปลอดภัยของพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบมีแอร์แบ็กนะครับ safety ในเรื่องของคนขับนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เบาะนั่งสามตอนนะ อ่ะ แล้วก็ทีนี้ เราจะมาลงลึกเกี่ยวกับเรื่องของ ตัวถังโม่ปูนกันแล้วล่ะครับ เพราะว่ารถบรรทุกตัวนี้มันใช้สำหรับต่อโม่ปูนโดยเฉพาะนะครับ โอเค ก็สำหรับอู่ต่อตัวถังนะครับ ก็มีมากมายหลายที่ในประเทศไทยนะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ ความ สะดวกของลูกค้าแล้วก็ทางศูนย์อีซูซุเนาะ อันนี้ผมติดตั้งมาจากอู่ เอ็น เอส เค นะครับ อยู่ที่โคราชนะครับ ตัวถังตัวโม่ปูนตัวนี้นะครับ ตัวลูกโม่นะครับ ก็สามารถต่อตัวโม่ปูนความจุตั้งแต่ สามคิว สามคิวครึ่งถึง สี่คิวนะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้งานนะครับสำหรับรถตัวนี้ก็ผมต่อตัวถังแบบ สี่คิว มานะครับ แล้วก็เราไปดูที่ Nameplate ของโม่ปูนกันบ้างนะครับ ด้านจะอยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับอ่ะ อันนี้ทางอู่เขาก็ตี nameplate มาให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีโมเดลของโม่ปูนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ตัวเองนะครับสี่ลูกบาศก์เมตรเนาะ อ่า แล้วก็ อันนี้แถวนี้นะครับ ก็จะเป็นความจุของถังน้ำนะครับ ถังน้ำที่ที่เอาไว้เติมน้ำนะครับ ก็อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบลิตรนะครับผม ส่วนฝั่งขวามือนะครับ ก็จะไล่ลงมาเลยนะครับ ตั้งแต่รุ่นของเกียร์อันนี้ก็เป็นเกียร์ เอช เอส เอ็ม นะครับ ก็เป็นเกียร์แท้ของเยอรมันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของปั๊มเรื่องของมอเตอร์นะครับ ปั๊มก็เป็นปั๊มของ Danfoss นะครับ มอเตอร์ก็จะเป็นมอเตอร์ของ Danfoss นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัว nameplate นะครับ อ่ะ อันไหนคือเกียร์ครับ เกียร์มั่วอยู่ตรงไหนบางคนไม่ไม่รู้นะ หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยนะครับ ก็คือตำแหน่งข้างบนนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเซลน้อยจะให้ดูฝั่งนี้ดีกว่า อ่ะ อันนี้คือเกียร์นะครับ เกียร์ของตัวโม่ปูนนะครับ ส่วนตัวปั๊มล่ะครับเซลน้อยตัวไหน อ่ะ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่าปั๊มมันตัวไหน เนี่ยครับ ปั๊มจะอยู่ข้างล่างนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกจะอยู่ข้างล่างของเกียร์นะครับ อันนี้ปั๊มเป็นของ Danfoss นะครับ มอเตอร์ก็เป็นของ Danfoss เหมือนกันนะครับ อ่ะ แล้วก็ด้านนี้นะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นถังไฮดรอลิกนะครับผม ถังไฮดรอลิก เราจะดูระดับน้ำมันไฮดรอลิกก็ดูจากด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ อันนี้กรณีที่ว่าน้ำมันไฮดรอลิกทำงาน อ่ะ เครื่องยนต์ทำงานสตาร์ทเครื่องแล้วอะไรแล้วนะครับ ถ้าน้ำมันไฮดรอลิกมันร้อนเนาะ ตัวพัดลมตัวนี้นะครับ เขาก็จะระบายความร้อนให้โดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้ติดตั้งเป็นแบบ auto นะครับ แล้วก็กรณีที่ว่าเป็นแบบ manual เราก็สามารถมากดเปิดพัดลมตรงนี้ได้นะครับ ถ้าน้ำมันมันร้อนจริงๆ ก็มาเปิดเปิดพัดลมตรงนี้ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเซลน้อยจะเปิดให้ดูนะครับ อ่า อันนี้พัดลมปิดแล้วนะครับ ถ้าเราจะปิดเราก็กดปิดไป โอเค อันนี้เป็นตำแหน่งของ oil cooler นะครับผม อ่ะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ติดตั้งมาถังน้ำอ่ะ ถังน้ำให้ดูหน่อย ถังน้ำวันนี้ความจุ ห้าร้อยห้าสิบ ลิตรนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีอุปกรณ์การติดตั้งมาได้มาตรฐานนะครับ การยึด ตัวโม่ปูนนะครับเขาจะใช้สาแหรกยึดก็ทำได้มาตรฐานเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีกาดด้านข้างให้นะครับผม ติดตั้งบังโคลนแล้วก็อ่าอันนี้ดีหน่อยครับ อันนี้ลูกค้าหลายๆคนหลายท่านต้องการใช้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นรางเทราง พี วี ซี นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดตั้งมาจากอู่นะครับผม อ่า แล้วแต่อู่นะครับ บางอู่ก็ติดตั้งให้ บางอู่ก็ไม่ติดตั้งให้ก็ ทางลูกค้าเองก็ไปคุยกับอู่นะครับ เพราะว่ามันมันจำเป็นต้องใช้เนาะราง พี วี ซี แล้วก็รางเทด้านท้ายนะครับ รางเทด้านท้ายก็จะเป็นแบบสองตอนนะครับอ่าอันนี้รางเทด้านท้ายสองตอนเป็นรางเหล็กนะครับ ตัวปรับตั้งรางเหล็กก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมอันนี้คือตัวปรับตั้งรางเหล็กนะแล้วก็เขายังมี จะมีรางเหล็กเสริมมาให้อีกหนึ่งตัวนะครับอ่าก็รางก็จะมีทั้งหมดอยู่สาม สามตัวนะที่ติดตั้งมาจากรถก็จะมีราง พี วี ซี รางเหล็กแล้วก็รางท้ายนะครับผม โอเคมามาดูด้านท้ายของตัวรถนิดนึงนะครับ ไล่ step มาจากปากกรวยทางด้านบนของตัวโม่ปูนเลยนะครับอันนี้เป็นปากกรวยที่สำหรับใช้โหลดแบบ plank นะครับถ้า plank load ก็จะใช้ปากกรวยประมาณนี้แต่ว่าถ้ากรณีลูกค้าจะใช้แบบใช้รถตักตัก ตักหินตักทรายไปผสมก็ ผมแนะนำว่าอยากให้ทางอู่เขาทำเป็นแบบกรวยแบบที่มันใหญ่ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้เราเทหินเททราย ลงเข้าไปได้ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็ไป request ที่อู่ได้นะครับแล้วแต่การใช้งานแต่อันนี้เขาโหลดปูนจาก plank ก็ใช้กรวยแบบปกตินะครับแล้วก็ ทางด้านบนก็จะมีบันไดขึ้นให้สองตอนนะครับเนาะเนี่ยบันไดสองตอนขึ้นจากพื้นไป อ่ะแล้วก็จะมีสายน้ำนะครับ สายฉีดน้ำไปฉีดน้ำไปเติมน้ำด้านบนให้นะครับอันนี้สายฉีดน้ำนะ แล้วก็จะมีสายด้านล่างอันนี้ก็เอาไว้ล้างอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่ง control ของโม่ปูนนะครับอันนี้เป็น control โม่ปูนนะ control โม่ปูนมันก็จะมีอยู่สาม สามตัว control นะครับอันนี้ control ที่หนึ่งอันนี้คือการเปิดนะครับ เปิดก็หมุนคลายเกลียวมันออกมานะครับส่วนสีแดงนะครับ สีแดงนี้ก็จะเป็นคันเร่งนะครับคันเร่งเครื่องยนต์นะครับผมกรณีที่ว่าเราจะใช้โม่ปูนแล้วก็ หมุนไปทางตามเข็มนาฬิกานะครับอันนี้ก็คือการเร่งเครื่องยนต์นะครับเนาะ ส่วนตัวด้านบนอันยาวนะครับเนาะอันยาวนี้จะเป็นสีดำนะครับสีดำตัวนี้เป็นตัวหมุนลูกโม่นะครับผม ก็จะมีหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ แล้วก็จะมีล็อกอยู่ตรงกลางนะครับนั่นนี่ตำแหน่งนี้คือตรงกลางนะครับจะเป็นล็อกกลางนะครับถ้าหมุนซ้ายหมุนขวาก็ ดูดปูนคลายปูนว่างั้นเถอะนะครับอ่าอันนี้เป็นตัวคันโยกนะครับเขาก็จะมี วิธีการใช้งานคำเตือนอะไรต่างๆให้ตรงนี้นะครับ โอเคไฟตรงไฟท้ายเขาก็ทำดีนะ ขยับขึ้นไปข้างบนให้แล้วก็จะมี อ่าที่ใส่ป้ายทะเบียนเนาะ เนี่ยครับแล้วก็จะมีตัวไฟส่องไฟสนามแล้วกันนั่นนะครับอยู่อยู่ด้านท้าย อ่ะสำหรับลูกโม่นะครับลูกโม่ อ่าในเรื่องของ ผนังโม่นี้ความหนาของเหล็กก็ใช้อยู่ที่ สี่จุดห้า มิลนะครับส่วนฝาหน้าฝาหน้าเขาใช้หกมิลนะครับแล้วก็ใบกวนนะครับใบกวนด้านในที่เป็นเป็นเกลียวนะครับเซลล์น้อยไม่ได้ขึ้นไป ไปให้ทุกท่านดูนะแต่ขออนุญาตแนะนำว่าใบกวนด้านในนะครับก็สามารถสั่งพิเศษได้นะครับอันนี้ใบกวนเซลน้อยสั่งไปความหนาอยู่ที่สี่มิลนะครับเพราะว่าลูกค้าจะได้ใช้งานกันแบบยาวๆเลยนะครับสำหรับใบกวนเนาะแล้วก็ถังน้ำเขาก็ความจุน้ำก็เห็นไหมครับด้านบนอ่ะด้านบนนั้นนะครับอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบลิตรน้ำนะครับผมสำหรับถังตัวนี้นะครับการต่ออุปกรณ์ถังน้ำก็ทำมาให้ได้แบบมาตรฐานนะครับเนาะ อ่ะนี่ก็จะมีตัว ตัวเติมน้ำนะครับเป็นแบบหางปลาไหลเนาะตัวนี้นะครับสำหรับเป็นเป็นเกลียวสำหรับสวมสายยางเติมน้ำนะครับ แล้วก็จะมีก๊อกเปิดน้ำตรงนี้ให้นะครับการเติมน้ำก็ เอาสายยางมาสวมนะครับแล้วก็เปิดก๊อกตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อ ไล่แรงดันลมเนาะแล้วก็ค่อยเปิดตัว ก๊อกเติมน้ำนะครับกรณีที่ว่าเราเติมน้ำเข้าไปในถังนะครับน้ำมันจะถูกเติมจากด้านล่างขึ้นไปข้างบนนั้นนะครับถ้าเราไม่เปิดก๊อกตัวนี้นะครับแรงดันของอากาศมันก็จะมีนะครับทำให้เรา เติมน้ำได้ช้านะครับทางที่ดีเซลน้อยแนะนำให้เปิดก๊อกตัวนั้นก่อนนะครับ โอเคแล้วก็ ตำแหน่งนี้นะครับเป็นตัว pressure bar นะครับหรือว่าตัวปรับตั้งแรงดันลมนะครับเพราะว่ารถตัวบรรทุก Mixer นะครับอ่ามันจะมีสายน้ำด้านท้ายเห็นไหมครับกรณีที่ว่าเราจะใช้น้ำในการฉีดล้างต่างๆถ้า แรงดันของ น้ำในถังมันต่ำนะครับก็จะทำให้น้ำมันไหลช้าดังนั้นทางอู่เขาก็จะมีการติดตั้งตัว pressure bar เพื่อที่จะนำลมนะครับ นำลมจากถังลมนะครับไปใช้ในการ ปั๊มน้ำนั่นเองนะครับก็อันนี้นะครับเขาจะมีตัววาล์วเปิดให้ตรงตำแหน่งนี้นะครับ อ่าอันนี้เปิดแล้วนะครับพอเปิดเสร็จปุ๊บ อ่าอากาศก็จะถูกอัดขึ้นไปในถังน้ำแต่ถ้าแรงดัน อากาศมันยังต่ำอยู่เราก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้นะครับตำแหน่งนี้ก็คือตัวปรับ pressure bar ทุกท่านเห็นไหมครับตัวปุ่มข้างบนนี้ถ้าเราเปิดขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่าอันนี้คือดันขึ้นแล้วนะครับ ดันขึ้นแล้วนะครับถ้าเราจะปรับตั้งแรงดันลมก็สามารถ หมุน ปรับตั้งได้เลยนะครับมันจะเป็นเกลียวหมุนเนาะแต่ว่าถ้าแรงดันเหมาะสมแล้วหรือว่าใช้งานปรับตั้งได้ที่เรียบร้อยแล้วเราก็ปิดมันนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ อ่า ทุกอย่างก็ มีกระบวนการและก็การใช้งานที่ หลากหลายนะครับสำหรับรถ Mixer รถโม้ปูนของเรานะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดมีคำถามหรือว่าสนใจรถบรรทุก หกล้อ Mixer นะครับไม่ว่าจะเป็นหกล้อหรือสิบล้อก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามเซลล์น้อยได้ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง แปด สอง สอง หก สี่ นะครับหรือว่าจะทักเข้ามาทางเพจของเราก็ได้นะครับรถบรรทุกต้องอีซูซุคิงยนต์ by เซลล์น้อยนะครับหรือลูกค้าท่านใดที่ ติดตามรับชมทาง YouTube นะครับทางช่อง YouTube เนาะ ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามเราได้นะครับ ที่ช่อง YouTube รถบรรทุกต้องอีซูซุคิงยนต์ by เซลน้อยนะครับ วันนี้เซลน้อยก็ มาแนะนำมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถ Mixer รถโม้ปูนประมาณนี้นะครับ ถ้าวันนี้ พูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ